สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 66 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 15 ตุลา 66 ผมมาที่เดิมนะครับ ที่นครสวรรค์ สุพัฒน์การแพทย์แผนไทยนะครับ วัดสระแก้วนะครับอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มารับยาครั้งที่ 5 นะครับ พี่สาวกินไปแล้ว 60 วันนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้า คลินิก สุพัฒน์การแพทย์ แผนไทยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ
ฟ้าลงแต่ว่า ฟ้าลงแต่ว่า